โรงเรียนสตูลวิทยาร่วมกับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช จัดกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์ อว เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่โรงเรียนสตูลวิทยาอำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล นายชาตรี ณ ถลาง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์ อว สืบสานรักษาต่อยอดสู่ความยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอรุณ โต๊ะหวันหลง ผู้อำนวยการโรงเรียนสตูลวิทยา นายธีรพงษ์เกียรตินันท์ ผู้อำนวยการสำนักบริการผู้เข้าชม องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์ และนักเรียนเข้าร่วมในพิธีเปิดจำนวนมาก
สำหรับกิจกรรมดังกล่าวโรงเรียนสตูลวิทยาได้ร่วมกับ อพวช และหน่วยงานในกระทรวงอวจัดขึ้นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจด้านวิทยาศาสตร์ให้เยาวชนสู่ความยั่งยืนในสังคมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านการจัดกิจกรรมในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เคลื่อนที่ไปยังจังหวัดต่างๆในแต่ละภูมิภาคโดยจังหวัดสตูลจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนสตูลวิทยาภายในมีกิจกรรมประกอบด้วยนิทรรศการเทิดพระเกียรติชิ้นงานวิทยาศาสตร์เคลื่อนที่นิทรรศการสนุกกับอาชีพวิทยาศาสตร์การแสดงทางวิทยาศาสตร์ห้องอบรมสำหรับนักเรียนมุมนักประดิษฐ์ท้องฟ้าจำลองเคลื่อนที่และกิจกรรมเสริมการศึกษาต่างๆที่จะช่วยจุดประกายให้กับเยาวชนได้พบกับความมหัศจรรย์ที่ไม่มีให้เห็นในห้องเรียนแต่ทุกคนจะได้สัมผัสของจริงและประสบการณ์จริงผ่านการทดลองเล่นค้นหาคำตอบด้วยตัวเองผ่านนิทรรศการและกิจกรรมที่สนุกสนานสามารถนำความรู้ไปต่อยอดปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้และพร้อมทั้งได้พัฒนาตนเองให้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมไทยต่อไปค่ะ